ครับผมกราบสวัสดีทุกคนครับผม วันนี้นะฮะ ก็ได้ไป ซื้อผ้าเบรกมานะครับ ผ้าเบรก ก็ถามไปหลาย คนหลายท่านเลยนะฮะ ไม่ว่าจะทางออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือผ้าเบรกเวฟ U box นะหรือว่าเวฟร้อย เค นะครับ อันนี้นะครับผมสั่งจาก ไปที่ศูนย์ Honda เลยนะครับ ศูนย์ที่ เอส ที phuket นะครับ เอส ที phuket ก็ ไปขอซื้อนะครับ ไปติดต่อขอซื้อก็ ง่ายดายครับ สะดวกสบายไม่ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ เอ่อผมซื้อเป็นผ้าเบรกหน้ามา อันนี้รู้สึกว่าจะสามร้อย สี่สิบบาทนะสามร้อยสี่สิบบาทเนี่ยผ้าเบรกหน้า แต่ถ้าดูใน ในเอ่อในออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Lazada อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะประมาณสองร้อย สองร้อยสิบห้าบาทนะเท่าเท่าที่ผมเห็นมานะ รวมค่าส่งก็ ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วนี่มาดู ลักษณะเนื้อผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชีเนียสพาร์ทนะครับ รถยามาฮ่าก็เหมือนกัน ล่าสุด อ่า ไอ แซด ผมผมซื้อ โซ่สเตอร์มาก็เนี่ยมันจะเขียนว่าชีเนียสพาร์ทนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จะเป็นของชีเนียสพาร์ทนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นยี่ห้อรถนั้นๆนะยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผ้าเบรกหน้านะครับ ด้านในก็นี่ฮะ สลักตรานิสซินเรียบร้อยนะครับ ก็ เห็นนะ จะให้ดูรหัสตรงนี้ มองไม่เห็นป่ะ โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็สองก็คือผ้าเบรกหลังนะผ้าเบรกหลังนี่ถูกมาหน่อย อ่าร้อยสี่สิบบาทนะครับ ชูด ชู นะ มันจะเขียนว่าชู เซตเบรก อันนี้เป็นแพด แพดเบรกนะ แพ็กเซต อ่า เบรกนะ แพดเซต ไอ เอฟ อาร์ เนี่ยผมว่าน่าจะมาจากคำว่า front นะ front ที่แปลว่าหน้านะครับ อันนี้ก็เบรกหลังดัมก็ เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถอยออกมาจาก phuket เอส ที Honda เหมือนกัน ก็หลายคนน่าจะรู้จักครับ สายที่ เล่นอะไหล่แท้นะ น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้านในฮะเจ้าจะเขียนว่า เอ็น เค นะ นี่ เอ็น เค เอ็น เค ก็ สังเกตดูมันจะเขียนว่า เอ็น เค นะครับ ของของแท้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันมันเขียนนิสซินด้วยหรือเปล่านะ ผ้าเบรกหลังอะ แต่ว่าผ้าเบรคหน้ามันเขียนนิสซินนะ แต่ผ้าเบรคหลังในนี้ไม่รู้ว่า มันจะเขียนว่านิสซินด้วยหรือเปล่า ถ้าใครรู้ช่วยตอบมาหน่อยอะ อันนี้ อันนี้ขอถามเป็นความรู้จริงๆ เพราะว่าผม ตอนนี้อยากจะเล่น อ่า อะไหล่แท้ของ Honda นะฮะ กับรถเวฟผมเนี่ยแหละ เพราะว่าผม ขับ Grab เนี่ย มันต้องใช้เบรกเยอะมากนะครับ ซึ่งก็ คิดในใจว่า เอ๊ะ เราทำงานกับมัน ขับ Grab เนี่ยเราก็ขับค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้ ความปลอดภัยเลยสำคัญนะ ก็เลยไม่อยากจะเล่นของ ของเกรด เกรดดีนะครับ อยากเล่นของแท้ไปเลยนะครับ ซึ่ง ในบ้านเราเนี่ยก็รู้กันนะ จะมีเกรดแท้นะครับ แท้ดี แท้ธรรมดานะฮะ ก็ ก็ ก็รู้กันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะ ที่ผมจะซื้อก็คือ โอริงนะ โอริงปั๊มล่างนะครับ แล้วก็ซีลกันฝุ่น ซึ่งก็บอกว่า ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกทำอะไรเนี่ย อยากให้มันเบรกดีเหมือน ตอนเราซื้อรถมาเลยเนี่ย ให้เปลี่ยนพวกโอริงข้างในนะ เพื่อ เผื่อบางทีโอริงมันตายทีนี้ทำมันอาจจะทำให้เบรกเนี่ย เบรกมัน มันฝืด หรือภาษาใต้ก็เรียกว่าเบรกคอป เบรกคอปนะครับ เบรกคอปก็เรียกเบรกคอปครับ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมดูข้อมูลอีกนิดนึงที่เป็น ใน Lazada นะ ใน Lazada ใน Lazada เนี่ย อ๋อ นี่ฮะ ใน Lazada โอเค เจอแล้ว ใน Lazada เนี่ยมันจะเว็บเก่าเนี่ยผมก็เห็นหลายอันนะที่มันเขียนว่าไอ้ เค พี เอช นะครับ ผมก็คล้ายกับคลาว่าเคยเห็นตรงเนี้ยมันเขียนว่า เค พี เอช แต่อันนี้เนี่ยมันเขียน เอ็น เค เฉยๆ ไม่รู้เหมือนกัน แล้ว เค พี เอช มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย เอาละ ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหานะฮะ ใน Lazada เนี่ย ผมเช็คดูเนี่ยนะ สำหรับเนี่ยเนี่ยผ้าเบรกเนี่ย อย่างที่บอก สองร้อยสิบห้า บาท ซึ่งถูกมากๆนะ รวมค่าส่งแล้วเนี่ยก็ ก็แค่ สองร้อย เท่าไหร่เองนะ สอง ยังไม่เกิน ไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ อะนะครับ เนี่ยเนี่ยผ้าเบรกหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ Genius Part อะไรเหมือนกัน ตัวหนังสือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะฮะ อ๋อ นี่ผมให้ดู ผมให้ดู นี่เห็นไหม เห็นไหม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ฮะ ตัวหนังสือนี่เหมือนกันเด๊ะเลยครับ นี่ดูครับ สังเกตดู แต่ออนไลน์ถูกกว่า แต่ว่าที่ผมไม่ซื้อออนไลน์เพราะว่า อ่า ผมอยากได้เดี๋ยวนี้เลยนะ อยาก อยาก อยากได้เดี๋ยวนี้เลย อยากได้ อยากได้เลยอ่ะ เพราะว่ารถผมมันเบรกหมดจริงๆแล้วนะ ผมไปก้มดูเนี่ย ก็เหลือแต่แผ่นเหล็ก มาถูกับ อ่า ดิสเบรกแล้วนะครับ โอเคละ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวลองซื้อออนไลน์ดูนะ ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าครั้งนี้หมดเนี่ย ผมจะซื้อออนไลน์ดูว่ามัน มันเหมือนกันป่ะ แล้วผมจะเก็บถุงเนี่ยไว้นะ เพื่อเป็นหลักฐานว่ามัน มันมีความแตกต่างหรืออะไรยังไงนะครับ แล้วก็ระยะในการเปลี่ยนเบรกเนี่ยนะ ทุก สี่พัน กิโลนะครับ หรือแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยขับรถเยอะแค่ไหนก็ง่ายๆนะ เวลาเบรกหมด หมดหรือไม่หมดเนี่ย เราก็แค่ไปดูตรงที่ผ้าเบรกอะครับ เนี่ยไปดูตรงนี้นะครับ ที่รถพยายามก้มก้มดูนี่ มุมนี้นะครับ มุมนี้เลย เนี่ยมุมตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าไอ้หนาๆตรงเนี้ยมันไม่มีแล้ว มันมาถึงเหล็กแผ่นตรงนี้แล้ว ก็แน่นอนครับเบรกหมดแน่นอนแบบนั้นนะครับ หรือว่าเวลาเราเบรกแล้วมันไหล มันลื่นนะ มันลื่นแบบเบรกแล้วอะ แต่ว่ารถยังไหลลื่นไป มันแปลว่าเหล็กก็รับประทานเหล็กนะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมจะซื้อคืออย่างที่บอก โอลิงกับซีลกันฝุ่น เออ ที่ศูนย์ Honda Phuket เอส ที มันไม่มีอ่ะ ผมก็เลยไปซื้ออีกร้านหนึ่ง พอมาซื้ออีกร้านนี่ดูสังเกตดู ชีเนียสพาร์ทเหมือนกันนะ สองอย่าง ชีเนียสพาร์ท เป๊ะๆนะครับ นี่ ชีเนียสพาร์ท เหมือนกัน เป๊ะๆเลยดู อืม ผมให้ดู นี่ดูครับ อันนี้มีแต่ภาษาอังกฤษ แต่อันนี้มีภาษาไทยเข้ามาด้วยนะครับ มีภาษาไทยเข้ามาด้วย แล้วก็ ชีเนียสพาร์ท ก็ตัวหนังสืออะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอมาดูตัวเลขครับ ลักษณะของตัวเลขเนี่ยนี่ดูครับ เหมือนกันไหมทุกคนดูครับ ดูใกล้ๆเลยเอาเหมือนกันไหม แล้วก็ลักษณะวัสดุของบรรจุภัณฑ์ก็คือถุงเนี่ยแหละ เห็นไหม อันนี้จะใสกว่า เห็นไหมฮะ อันนี้จะขุ่นแล้วก็หนา รู้สึกเลยว่าหนา อันนี้จับรู้สึกเลยว่าบางนะครับ อันนี้ผมซื้อร้านข้างนอกนะ ไม่ใช่ซื้อที่ศูนย์ เพราะว่าถามว่าจะเอาแบบของแท้หรือของธรรมดา เขาถามมาแบบนี้นะ ผมก็บอกเอาของแท้แล้วกัน ผลปรากฏว่านี่ก็ได้อันนี้มานะครับ ผมก็เลยมีความสงสัยว่าบรรจุภัณฑ์อะไรของ Honda เนี่ย ไอ้พวกประเภทยางเนี่ยมันใช้ถุงใสหรือเปล่านะครับ แล้วก็พวกอะไรหนักๆใช้ถุงขุ่นแบบหนาหรือเปล่า ยังไงใครรู้ช่วยผู้รู้มาตอบทีนะฮะ ผม ผมคับข้องใจแล้วตอนนี้นะครับ คือไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยของแท้จริงๆ หรือว่าเป็นของแท้เกรดดีนะ เพราะว่าตัวหนังสืออะไรมัน มันเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอันนี้สีจะสดกว่านะครับ อันนี้สีแดงอ่อนกว่านะครับ แล้วก็ตัวหนังสือตรงนี้ก็ มันดูใหญ่กว่าเล็กน้อยนะ แล้วก็นี่แหละ มันมีภาษาไทยมาด้วย ซึ่งที่ผมไปเอาออกมาจากศูนย์เมื่อกี้ไม่มีภาษาไทยนะมีแต่ภาษาอังกฤษเอาละ นะครับสำหรับคนที่เล่นอะไหล่แท้นะครับ ขอความรู้นิดนึงครับ เข้ามาตอบคอมเมนต์นิดนึงนะ ถ้าถ้าใครเป็นสายเล่นอะไหล่แท้ฮอนด้านะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้แล้วกันนะครับ